หลายปีในการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน หลายครั้งที่การช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ให้ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานทั้งแพทย์ เภสัชกร และผู้ที่เกี่ยวข้องยอมสละเวลามาทำงานเพื่อส่วนรวมในครั้งนี้ ไม่เคยคาดหวังถึงผลกำไรที่จับต้องได้เป็นตัวเงิน เพียงแต่เขาเหล่านี้เลือกสละเวลาเพื่อขอส่งต่อสุขภาพที่ดีสู่ประชาชนคนไทยด้วยกัน ตามปณิธานอันแรงกล้าของบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาล rama vdo ที่พร้อมใจเป็นจิตอาสาของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน
การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยนะครับเป็นนโยบายของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาที่จะพยายามให้บุคลากรของเรานะครับได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมจริงอยู่เราปฏิบัติงาน ในโรงพยาบาลของเราก็ผมก็ถือว่า เราพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเราทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ใน โรงพยาบาลของเราแต่ บางครั้งในการปฏิบัติหน้าที่ในงานประจำเนี่ยมันทำให้เรามองไม่กว้างไกล นะครับการออกมาในชนบทเราก็จะพากลุ่มแพทย์เฉพาะทางที่จริงๆแล้วเขาจะเป็นแพทย์ที่ลงลึกเป็นเฉพาะโรคมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง นะครับว่าในชนบทของเราจริงๆแล้วปัญหาแพทย์เฉพาะทางยังมีอยู่ นะมันมีอยู่แต่อาจจะต้องใช้กลวิธีอื่นในการแก้ไขปัญหา ลักษณะอย่างนี้นะคุณหมอที่มานะครับทั้งหมดจะมาในรูปเภสัชที่มาทั้งหมดจะมาในรูปของการจิตอาสาทั้งนั้นเพราะใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์ นะครับส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าน้ำมันรถค่าที่พักนี่ลงคณะเป็นคนออกค่ายาคณะเป็นคนออกโดยที่จะไม่พึ่งกับหน่วยงานท้องถิ่นเพราะเรารู้ว่าเขาก็มีภาระอยู่เยอะอยู่แล้วยาก็เรามาจาก rama vdo นะครับรถต่างๆเนี่ยเราก็เป็นใช้ทรัพยากรของคณะทั้งหมดแต่คุณหมอแรงงานทุกอย่างที่มาเนี่ยเป็นจิตอาสาใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์ครับ
เราจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล rama vdo ปฏิบัติงานในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยใจอย่างเต็มที่เพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจิตอาสาทุกคนยังคงจะทำหน้าที่นี้ต่อไปเพราะทุกคนยึดหลักของคำว่าให้ไม่สิ้นสุดครับ ศักดาศรีมันตะถ่ายภาพบัณฑิตประทุมตะรามาชาแนลรายงาน